สวัสดีเพื่อนๆชาวโคตรสำลีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยา DOOZE นะครับ เป็นกลิ่นโคลาเลมอนนะครับ กลิ่นนี้ถือว่าเป็นกลิ่นที่ทุกคนตามหาเลยนะครับสำหรับสาย freebase หรือว่าสายผลไม้แน่นอนครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยครับ เรามาดูรูปแบบขวดกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เขาก็เขียนตรงนี้ไว้ว่า Let's get DOOZE นะครับ Fizzy Cola Lemon นะครับ ชื่อของกลิ่นน้ำยาเขานะครับ ก็จะมีรูปลุงสองคนนะครับ นอนทับลูกเลมอนไว้นะครับ แล้วก็ถือขวดโคลานะครับเหมือนอารมณ์น้ำโคลาผสมเลมอนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เรามาดูข้างๆกันต่อนะครับ อ่า ตรงนี้ก็สัดส่วน สามสิบ พี จี เจ็ดสิบ วี จี นะครับ นิโคตินก็ไม่ได้บอกมาอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครได้ดูรีวิวขององุ่นเคียวโฮขวดที่แล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนิกสามเหมือนกันนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็จะ เอ่อ เป็นเว็บสำหรับเข้าไปดูสินค้าของเขานะว่าทาง DOOZE เนี่ยได้มีสินค้าอะไรที่ทำออกมาขายบ้างนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบแบรนด์ DOOZE ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ อืม ตัวขวดนะครับ อ่า ก็ไม่ได้แข็งมากจนเกินไปนะครับ ก็รู้สึกว่านิ่มอยู่นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ขวดก็มาในรูปแบบสีดำนะครับ เหมือนเคยนะครับ ถือว่าเป็นสีที่โอเคนะผม ผมชอบนะสีเนี้ย ส่วนตัวนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันต่อเลยครับ ขวดนี้ก็ยังไม่ได้เปิดอีกเช่นเคยนะครับ อืม เท่าที่ผมดมกลิ่นแล้วนะครับ กลิ่นของโคล่าเนี่ยเด่นมากนะครับ ถ้าเทียบกับกลิ่นเลมอนเนี่ย กลิ่นเลมอนเนี่ยจะน้อยกว่ากลิ่นโคล่านะครับ ตัวกลิ่นเนี่ยกลิ่นโคล่าจะเด่นเด่นมากเลยครับ สำหรับใครที่ดมกลิ่นนะครับ ชอบดมกลิ่นนะครับ <laughs> ประมาณนี้ อ่า เรามาดูความหนืดของน้ำยาแล้วก็สีน้ำยากันเลยนะครับ สีน้ำยาเนี่ยค่อนข้างใสเลยนะครับ แต่น้ำยาก็ถือว่ามีความหนืดพอสมควรนะครับ อะตอมที่ผมจะใช้รีวิวกับน้ำยาโคลาเลมอนของ DOOZE เนี่ยก็คืออะตอม Dead Rabbit วี สอง นะครับ มาเดี๋ยวเราไปหยดน้ำยากันเลยครับ ลวดที่ผมใช้นะก็เป็นลวดแคปตันนะครับ ลวดคู่นะครับ เนี่ยน้ำยาใสเลยอ่ะ ใสแบบใสเลยครับ ผมถือว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ขำๆนะครับ อ่าหยดน้ำยาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปเทสกันต่อเลยครับ เราไปเทสพร้อมกันเลยครับ ผมมาพูดถึงตัวกลิ่นของเขาก่อนเลยนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่า กลิ่นโคลาเนี่ยจะเด่นมากๆนะครับ กลิ่นเลมอนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะมีแค่ปลายๆนิดเดียวเองครับ ส่วนมากล้วนแล้วจะเป็นกลิ่นโคลามากกว่ากลิ่นเลมอนนะครับ ความชัดของกลิ่นของเขาผมก็สรุปให้คะแนนไปประมาณแปดเต็มสิบแล้วครับ กลิ่นโคลาเนี่ยชัดมาก แต่ถ้าเป็นกลิ่นเลมอนเนี่ย ก็ประมาณสามเต็มสิบนะครับ ตัวนี้จะชูโรงในกลิ่นโคลามากกว่ากลิ่นเลมอนนะครับ ความเย็นของเขานะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้จะเย็นประมาณ ไม่ได้เย็นมากจนเกินไปครับ มันก็เป็นความเย็นที่เหมือนอารมณ์เหมือนเรากิน พวกโคลาเหมือนเราเปิดโซดาอะไรประมาณนี้มันจะมีความเย็นที่เป็น อารมณ์ซ่าๆอยู่อะ อะไรประมาณนี้ถ้าใคร เคยลองกินโซดาหรือว่าเคยกินโค้กเออก็จะจะรู้ดีนะครับ ความเย็นผมก็ให้ไปที่หกเต็มสิบนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ เป็นสายเย็นมากอะไรจนเกินไปนะ เพราะว่า กลิ่นมันมาด้วยตัวกลิ่นแล้วก็ความซ่าของมันอะผมรู้สึกว่ามันเย็นไปโดยตัวกลิ่นของมันเองอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนิโคตินนะผมก็ ตีไปเลยครับนิกสามมันก็ไม่ได้รู้สึกมึนมากอะไรจนเกินไปนะครับ ตัวนิโคตินนะครับ แล้วสำหรับนิโคตินของเขานะก็ไม่ได้แทงคอนะครับ ดูดแบบลื่นๆเลยนะครับ แบบสบายไม่ต้องกลัวว่าเออใครซื้อไปแล้วนะครับ ว่าจะแทงคอหรือว่ากังวลว่าเอ้ยมันจะดูดได้ไหมหรือว่าอะไรนะครับ ลื่นคอเลยน้ำนิโคตินของเขานะครับน้ำยาตัวนี้ก็มีความหวานความฉ่ำอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้มากอะไรจนเกินไปนะ เพราะว่าผมใช้ลวดแคปตันหรือว่าถ้าใครชอบความฉ่ำหรือว่าความหวาน มากๆก็ลองไปเล่นเอเลี่ยนดูนะครับแนะนำสำลีเคนโดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมนะครับ ผมแปะ ไลน์ แอดของกลุ่มไว้ข้างล่างนะครับ ก็ลองแอดแอดไลน์ไว้แล้วก็ไปสอบถามอะไรได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ